ดิฉันนะคะนางสาวอาทิตาจุ้ยจู่เอี้ยมค่ะตำแหน่งเลขานุการกรมนะคะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ตอนนั้นก็อายุ สิบเก้า ค่ะเรียนอยู่ปวสค่ะเทคนิคชุมพรเป็นปีแรกนะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่กยศเปิดให้กู้เรียนที่บ้านลำบากค่ะแม่ไม่สบายนะคะแล้วก็พ่อก็คงมีศักยภาพไม่ไม่พอที่จะดูแลเราแล้วก็น้องชายอีกสองท่านได้นะคะถ้าไม่ได้เงินเดือนจากกยศที่ชีวิตคงหนักหนาสาหัสพอสมควรว่าจะเป็นค่าอาหารค่าหนังสือค่าชุดนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อให้มันไม่เยอะแต่มันช่วยชีวิตเราได้ค่ะและถ้าเรารู้จักประหยัดแล้วก็ใช้เงินพอประมาณกับตัวเองเราก็จะอยู่ได้ด้วยด้วยเงินช่วงที่มันจะทำให้ชีวิตเราเราโตขึ้นมาได้อะค่ะการหลังจากรับราชการแล้วค่ะก็ผ่อนจ่ายเริ่มต้นครั้งแรกก็เริ่มจ่ายเลยหลังจากที่เราเก็บสะสมเงินได้แล้วก็ชำระทั้งยอดค่ะค่ะแล้วก็ปิดยอดไปในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือและเราไม่มีที่พึ่งเงินตรงนี้เป็นเงินที่เราได้มาด้วยด้วยความกรุณาของภาครัฐที่จะส่งเสริมให้คนมีความรู้แล้วก็ส่งเสริมให้คนมีการศึกษาการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับทุกคนวันที่เราต้องรับเงินจากกยศมานั่นคือวันที่เราลำบาก และวันนี้เราก็ต้องรีบใช้เราต้องมีวินัยสิ่งหนึ่งในความรู้สึกของคนเป็นหนี้คือต้องมีวินัยนะคะแล้วก็ต้องคิดถึงว่าเงินที่เราคืนเนี่ยมันเอาไปใช้กับน้องๆรุ่นต่อไปเขาจะได้ช่วยเหลือชีวิตเขาแล้วก็โตขึ้นมาแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้และจะทำให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จมากขึ้นดิฉันมาจากเด็กชนบทนะคะวันนี้กว่าจะก้าวมาสู่ทุกวันนี้ถามว่าวันนั้นถ้าไม่ได้เงินจากกยศวันนี้อาจจะไม่ได้มาเป็นเลขานุการกรมในวันนี้ก็ได้ค่ะค่ะ